ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันนี้ก็ BTC Dominant ไม่สามารถที่จะเบรกแนวต้าน 48% ไปได้นะครับ ก็ยังไม่ได้ฉายเดี่ยวนะครับสำหรับเจ้าพระเอกบิตซูเปอร์แมนของเรานะครับ ก็ยังไม่ได้ไปไหน อ่ะ มาข่าวแรกก่อนแล้วกัน Sony นะครับ คิดว่าจะทำเกม NFT ที่จะสามารถกระโดดเข้ามาในแพลตฟอร์มของ NFT เนาะ ก็ถ้าเกิดมันมาจริงนี่ต่อไปเราเล่นเกมแบบ โอ้โห ผ่านเครือข่ายบล็อกเชนไปเล่นกับคนทั่วโลกได้นี่มันก็คงจะเจ๋งพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็รอดูกันต่อนะครับ ว่าถ้าเจ้าใหญ่กระโดดเข้ามาเล่นอย่างเงี้ย เหรียญไหน เหรียญนั้นบินแน่นอน อ่ะ ChatGPT นะครับ ก็กำลังมีการ access อินเทอร์เน็ต with new OpenAI plugin เริ่มน่ากลัวเข้าไปเรื่อยๆแล้ว AI Intelligence ของเราตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบที่เข้ามาช่วยให้คนตกงานเยอะขึ้นแล้วกัน <laughs> เพราะตอนนี้เวลาไม่รู้อะไร อยากรู้อะไร หรือทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวก coding พวก <coughs> การทำงาน การเขียนเว็บ การดีไซน์ การทำอะไรต่างๆนะครับ เขียนอะไรเข้าไป มันอ่าน มันตอบกลับมาได้แบบ โอ้โห ฉลาดมากนะครับ คือแบบบางทีเราก็มานั่งคิดแบบ ใช้เวลาเป็นวัน พอใช้ Chat GPT เข้ามาช่วยเท่านั้น โอ้โห งานไหลปื๊ดไหลปื๊ด จากที่เราทำเป็นวันนี่เหลือประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าเป็น OpenAI ที่ฉลาด แต่เวลาพิมพ์ไปสักพักหนึ่งเหมือนบางทีมันมีบั๊กด้วยนะ แบบมันไม่อ่าน มันแบบต้อง refresh ใหม่ ต้องอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะเรื่องของเซิร์ฟเวอร์เนาะ คนอาจจะแบบว่าใช้กันเยอะอะไรเงี้ย เซิร์ฟเวอร์อาจจะแบบมีบางช่วงที่ทำงานหนัก มีการ stop บ้างอะไรเงี้ย ก็พอเข้าใจได้นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เขาบอกว่า Bitcoin นะครับกำลังทำตัวเองเหมือนในช่วง Q1 ปี 2021 Q1 2021 คือขึ้นไปนะครับ แล้วช่วงเมษาพาเพลินทุบทิ้งนรกแตกนะครับ แล้วก็กลับมาในช่วงพฤษภาเนาะ กราฟก็วิ่งขึ้น ค่อยๆกลับตัวขึ้นมาในช่วงพฤษภา มิถุนาก็วิ่งขึ้น bull run นี่ เรามาดู Q1 2023 ตอนนี้นะครับ <coughs> ใช่เหรอ อ่ะโอเค ใช่นะครับ Q1 2021 นะครับ ก็วิ่งขึ้นมาแล้วก็วิ่งลงไปเนาะตรงนี้เห็นปะ มีความลักษณะคล้ายคลึงกัน ดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่า มัน อาจจะกำลังค่อยๆลงแล้ว เพราะว่าตรงนี้มันอาจจะจบเวฟ 5 แล้วอย่างที่ผมบอก ดังนั้นตอนนี้เราอาจจะเตรียมตัวเข้าสู่ขาลงอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ระมัดระวังกันดีๆ ถ้า BTC ไม่สามารถที่จะเบรก 29 ถึง 30 ขึ้นไปได้ ในเร็วๆนี้นะครับ เราก็เตรียมตัววิ่งลง สู่แนวรับด้านล่างนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสวิ่งลงมาที่โซน 24 25 20เอา 26 ก่อนอ่ะ 26 25 นะครับ แล้วจริงๆ ถ้าอย่างที่ผมบอกถ้าหลุดโซน 25 ไปอ่ะ น่าจะไหลลึก ดังนั้นก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ตัวอย่างที่มีให้เราเห็นแล้วว่าตรงนี้อ่ะขึ้นมาปั๊ม 1 ปั๊ม 2 ปั๊ม 3 แล้วก็จบตรงนี้ อ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน 1 2 3 ใช่ป่ะ แล้วก็ อาจจะมาจบแถวๆนี้แล้วก็เตรียมตัวลงแล้วนะครับ ก็ระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกัน นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ว่าอ่ะตอนนี้ จุดแนวรับของเราคือเส้น MA 200 นะครับ ที่มันยัง รับอยู่ในช่วงนี้นะ ถ้าหลุดเส้น MA 200 นะครับ ใน Time Frame Week เมื่อไหร่เนี่ย นั่นแปลว่าเราเตรียมตัวที่จะ ลงกลับลงไปข้างล่างใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะเศรษฐกิจอะไรหลาย ๆ อย่างมันก็ยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือจุด retest นะ ถ้า retest แล้วไม่หลุดก็ถือว่าโชคดีไป แต่ปกติแล้วแนวรับมักจะเป็นกระดาษทิชชู่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ Stochastic นะครับ ตัดลงมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่หลุดตัดกลับลงมาในโซน 80.75 ตรงนี้ก็ยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะยังพอมีลุ้นนะครับ มาต่อที่ XRP นะครับ XRP เนี่ยอย่างที่บอกเลยว่ามันเพิ่งจะดันราคาขึ้นมาตรงนี้ ถ้ามันยังทำ bull flag ได้อยู่ bullish pennant ได้อยู่ มันยังอาจจะพอมีลุ้นนะครับ แต่ถ้ามันหลุดกลับลงมาข้างใต้เส้นเขียวหรือเส้นเหลืองตรงนี้เมื่อไหร่ก็คือ พัง แค่นั้นเองนะครับ ก็ มาลุ้นกันต่อไปนะครับในช่วงนี้ XRP กับอีกตัวหนึ่งคือ Litecoin นะครับ Litecoin ในตอนนี้เนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามันเข้ามาในกรอบเหมือนกับเป็น broadening wedge อยู่นะครับ ซึ่งมันลง 4 มาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะลุ้นทำ5อีกครั้งหนึ่งที่จะมีโอกาสกลับไปแถวๆโซน100เดี๋ยวก่อนนะ นี่เหรียญอะไร <coughs> อ๋อ มันคือ Litecoin ใน อดีตการ เครื่องมึงกาวมากๆเลย ดูมันกาว นี่ตอนนี้เราอยู่ 90 แล้วดูมันกาว <laughs> โอ้ my god นะครับ มันกาวก็จะไป 1,500 นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า <laughs> มีความเป็นไปได้ไหมว่ามันจะเกิด wave 5นะครับ เอาตอนนี้ <laughs> เอากับเขาหน่อยนะครับ ว่าจะผ่านไปได้ไหม ผมว่าเอาจริงๆเนี่ยตรงนี้เราดูแนวต้านโซนนี้นะ ลากมานี่ แล้วก็ลากมาตรงนี้เห็นปะ แนวต้านเนี่ยจะอยู่แถวๆโซนเอาแค่แบบอย่างเก่งอะผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก400 300 ปลายๆตรงเนี้ย น่าจะจบแล้ว นะครับ ถ้าตลาดมันยังไม่ได้ให้ขึ้นมันก็คงไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะครับ อ่ะ มารอลุ้นกันดู อ่ะสำหรับตลาดคริปโตวันนี้นะครับ สภาพช่วงเช้านี่ดูไม่ค่อยจืดเท่าไหร่ นะครับ แต่พอช่วงเย็นเนี่ยเริ่มมีสัญญาณที่เอาคอยเริ่มวิ่งกันบ้างนะครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์เนี่ยก็คือหลังจากที่ตลาดปิดไปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า มันมีการทำ sideway เนาะ ขึ้นมาแล้วคือมันเป็นทรงแบบ มันคือ bull flag หรือ bullish pennant ก็ได้เนี่ยถ้าเราดูทรง อ่ะตอนนี้เราอาจจะยังเห็นเป็นรูปปากกาอยู่ แต่เดี๋ยวถ้ามันเบรกขึ้นมาแล้วมันไม่ผ่านเนี่ยมันจะเป็น bull flag นะครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็คิดว่าเดี๋ยว ดูการเปิดตลาดดูจากเส้นสัญญาณ RSI ใน time frame 1 ชั่วโมงต่างๆ แล้วมันน่าจะตัด cross ขึ้นแหละ นะครับ โอกาสที่มันจะไปต่อมีไหมก็อาจจะพอมีนะครับ ตรงนี้เราอาจจะมองนะ นับ wave ให้มันนะครับ 1 2 3 4 5 อาจจะจบ 5 แล้วเดี๋ยวมี A B C อยู่แถวๆนี้ไหม ถ้ามันจะกลับตัวขึ้นเนี่ยมันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ ทีนี้แนวต้านของมันเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเลยว่าถ้ามันกลับมายืนเหนือ 103.5 ได้คือสัญญาณอันตราย แล้วเราก็ต้องดูอ่ะแท่งนี้ สิ่งที่มันจะทำถ้ามันเบรกได้นะครับ โอกาสที่มันจะกลับมาก็คือโซน 103.9 หรือ 104 อันนี้ไม่มีใครรู้นะครับ ว่าเบรกตรงไหนเบรกคืนไหนหรือเบรก ช่วงเวลาไหนยังไงนะครับ ก็ เอาเป็นว่ามันจะต้องผ่านแนวต้านเนี่ยตั้งแต่โซน 103.3.5 นะครับจุด7แล้วก็จุด8ตรงนี้ตามลำดับ แต่ไม่มีอะไรที่มันทำไม่ได้ มาต่อกันที่ DXY เอ้ยไปแล้วอ่ะสำหรับทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่ผ่านโซน 2,000 มีการร่วงตกลงมานะครับ แล้วดอลลาร์ดีดสวนขึ้นไป ดังนั้น ก็ไม่มั่นใจว่าจุดนี้จะเป็น all time high ของทองคำหรือยัง เพียงแต่ว่าเราดูจากเทรนขาลงนะครับ จากการปิดแท่งก่อนที่จะ กลับมาเนี่ย โอกาส rebound ขึ้นมามีไหม แท่งนี้เหมือนจะกำลังจะเกิด engulfing rebound กลับขึ้นมาใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าใน 4 ชั่วโมงเนี่ย มันคือการลง retest เส้น EMA 20 แล้วก็เด้งสัญญาณกลับออกมา ดังนั้นจุดนี้ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะ มันจะยังไปต่อหรือมันจะยังไม่ได้ไปต่ออ่ะเริ่มงงแล้วอ่ะ โอเคตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าสัญญาณที่มันกดลงมามัน retest แนวรับแล้วมันปั๊มกลับขึ้นมา ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่มัน break high เดิมได้เนี่ยหรือแท่งกลับไปถ้ามันสามารถกลับตัวออกมาแล้วดันราคากลับขึ้นมายืนเหนือ 2,000 กับอีก 4 หรือ 5 เหรียญแถวๆนี้ได้เนี่ย มันจะพุ่งขึ้นต่อยาวๆเลย เพราะอะไรเราดู MACD ดิสัญญาณมันเปิดเส้นกลับตัวมาแล้วใน Time Frame Day นะครับดังนั้นตรงนี้มันมีโอกาสที่มันจะพุ่งบินขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งแต่บินอีกครั้งเมื่อไหร่ตรงเนี้ยถ้ามันไปจบแล้วมันต่ำกว่าเดิมอ่ะนั่นคือสัญญาณ bearish นะครับที่จะลากให้ราคาเริ่มเป็นเทรนขาลงแทนแต่ถ้าครั้งนี้นะครับเกิดการ retest แล้ว2เส้นนี้ตัดไขว้ยืนกลับไปเหนือ100ได้เนี่ย น่าจะเป็นสัญญาณขาขึ้นที่แบบจะรุนแรงมาก นะครับ ซึ่งก็ไม่คิดว่ามันจะน่าจะไปต่อได้นะแต่ว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกจักรวาลนี้นะครับ เพราะถ้าอยู่ดีๆอเมริกาบอกโอ้ แบงค์ล้มรัวๆนะครับก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ ที่ S&P นะครับวันนี้ เหมือนเดิมเนาะจริงๆเมื่อวานก็มาปิดแท่งเอาไว้นะครับที่ประมาณ 2:30 โซนนี้นะ เหมือนจะอยู่ในกรอบ sideway อยู่นะครับตรงนี้ยังเป็น fake out ขึ้นไปแล้วกลับลงมาดันราคา sideway อยู่นะครับก็ ยังดูโอเคอยู่นะเหมือน MACD อยากจะกลับตัวขึ้นอยู่นะครับใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ4 ชั่วโมงก็คือ ถ้าให้มองตรงๆเนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับมาเนี่ยมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่เพราะว่ามันยังไม่ทำ new low นะครับดังนั้นตรงนี้มันก็อาจจะพอมีลุ้นว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวฉันจะดันราคากลับขึ้นไปต่อนะครับ ซึ่งจะไปต่อครั้งหน้ามันต้องวิ่งขึ้นมาทะลุ 4,200 ให้ได้นะครับเพื่อที่จะให้เกิดสัญญาณ higher high ในการกลับตัวขึ้นนะครับ มาที่ NASDAQ ก็เช่นกันนะครับ NASDAQ ก็ถ้ามองจากภาพรวมก็คือยังทำ higher high อยู่แต่ว่า RSI มีสัญญาณ bearish เกิดขึ้นมาแล้วเล็กน้อยนะครับ ดังนั้นจุดนี้เนี่ย อ่านภาพรวมใหญ่ๆก็คือตรงนี้มันก็เหมือนกับ 1 2 3 4 5 จบตรงนี้แล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่รู้นะอาจจะกำลังที่จะมีโอกาสที่จะไหลลงมาทำ A B C แล้วก็ลงมาตรงนี้หรือเปล่าแต่อย่างนั้นก็คือเป็นมุมการ sideway ไม่ได้ไปไหนนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ total market cap เราจะเห็นได้ว่าหลุดแนวรับขาขึ้น พยายาม retest กลับขึ้นมาไม่ผ่าน อันนี้คือสัญญาณการที่มีโอกาสจะเริ่มลงต่อนะครับ ดังนั้นจุดนี้ผมก็อยากจะให้ระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกันเพราะรู้สึกว่า ขาลงมันน่าจะ กลับมาเร็วๆนี้ยังไงก็ไม่รู้ ตรงนี้เราเห็นว่ามีการ break trend นะครับ break trend ตรงนี้ออกมาแล้ว เปิดเขียวสัญญาณเขียวขึ้นมา แต่ก็ยังติดเส้นแนวต้าน EMA 20 ไม่ผ่านนะครับ ดังนั้นต้องลุ้นนะให้ total market cap นะครับ เบรกกลับขึ้นมาให้ได้นะครับ ถ้าเบรกกลับขึ้นมาไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นมีแนวรับอีกเส้นหนึ่งที่อยู่โซนบริเวณแถวแถว 1.11 นะครับ ถ้าหลุด 1.11 ลงไปอันนี้คือไม่สวยแล้ว น่าจะทำ bear flag แล้ววิ่งลงข้างล่างนะครับ อาจจะมีโอกาสไหลลงมาได้ถึงโซน 1.05 นะครับ USDT นะครับ สัญญาณกลับตัวแม่งชัดมาก เนี่ย ดูดิ โคตรชัดอะเบรกปุ๊บขึ้นนะครับ ลงมาเสร็จอ่ะกลับขึ้นใหม่ๆนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าอ่ะมันอาจจะวิ่งทำ double bottom หรือจะเป็น cup and handle ก็แล้วแต่คนมองนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราจะมีแนวต้านอยู่ 2 จุดก็คือโซนบริเวณ 7.23 และโซนบริเวณ 7.09 นะครับ ถ้าเบรก 7.09 ได้อันนี้มีโอกาสที่จะพุ่งกลับตัวขึ้นแล้วก็ลากให้ตลาดชิบหายได้ทันทีนะครับ ใน time frame day นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันอยู่ในโซนนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วมันก็ไม่ยอมทำ new low ด้วยนะ เออ ปัญหาคือ USD ไม่ยอมทำ new low แล้วก็ยังดันราคาขึ้นต่อด้วยยังไม่ยอมแพ้ด้วยนะครับ ดังนั้นอีกคนหนึ่งที่ผมมองว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรดี เป็นคนกดตลาดเอาไว้เนี่ย บางทีTether อาจจะเป็นคนทำเองก็ได้นะครับ เป็นคนเอาเงินเข้าระบบแล้วก็ไปกดตลาดเอาไว้นะครับ เพราะทุกเหรียญมันก็ต้องผ่านคู่ Tether อยู่แล้วอะ่ะ เออ เฟดจะเอาเงินมาเป็น Tether เหรอ ก็คงไม่ใช่อะ Tether นี่แหละเป็นคนกดตลาดเองก็เป็นไปได้อยู่อ่ะทีนี้เป้าที่เราเห็นเนี่ย ตรงนี้จริงๆมีdouble bottom อยู่ใหญ่ ๆ อันนึงเลยนะครับ ถ้าเบรก9.46 ได้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นกลับไปใหม่ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้มันยังไม่หลุดแนวรับขาขึ้นเลย ขาขึ้นแค่นี้หลุดไปแล้ว แต่ตรงนี้มันยังมีแนวรับอยู่อีกเส้นหนึ่ง แล้วก็มันยังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเห็นปะแตะบนแตะล่างแตะบนนะครับ แล้วตรงนี้แตะล่างแล้วไม่ยอมหลุดนะ ก็อาจจะมีลุ้นกลับขึ้นมาแตะบนในโซนสามเหลี่ยมในกรอบนี้ได้อยู่นะครับ ดังนั้นก็สาบแช่งมันต่อไปนะครับ เรามาต่อกันที่ Bitcoin กันวันนี้นะครับ Bitcoin Dominant ที่เมื่อวานนี้เราดูดูกันว่า เอ้ย จะขึ้นไป test อีกรอบแล้วจะทะลุไหม ไม่ทะลุนะครับ วิ่งกลับลงมาแล้ว เหนื่อยใจอ่ะดังนั้นตอนนี้นะครับเราก็ตีให้มันเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราจะเห็นนะว่า BTC Dominant ทำถ้าเราดูจาก pattern ใหญ่ มันยังเป็น bull flag อยู่ นี่ขึ้นมาทำอยู่ในกรอบทรงนี้นะครับ เมื่อไหร่เบรกข้างบนได้แม่งพุ่งขึ้นต่อแต่ถ้าเบรกไม่ได้ก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกัน ต่อมาเรามาดูที่ Bitcoin วันนี้กันนะครับ Bitcoin วันนี้ จะเห็นได้อย่างที่วันก่อนเนี่ยเราตีเส้นนี้นะเป็น rounding top เห็นไหม มันก็เริ่มมีสัญญาณที่มันจะไหลลงมาเรื่อยๆแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยจุดนี้ถ้า ยังไม่รีบหนีออกจากกรอบนะครับก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะตรงนี้เรามีกรอบเพิ่งเบรกออกมานะเส้นนี้แท่ง1ชั่วโมงนะครับ เพิ่งจะเบรกต้านออกมาแต่ถ้าขึ้นแล้วไม่ผ่านเห็นอะไรไหม 27,800 นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ผ่านตรงนี้ ดู4ชั่วโมงติดต้านอยู่ยังไม่เบรกนะ แล้วตรงนี้20กำลังตัด50ลงนะครับ ดังนั้นตรงนี้อาจจะมีโอกาสที่จะเริ่มไหลแต่ว่า แนวรับสำคัญเนี่ย เราจะเห็นว่ามันอยู่ในกรอบโซนนี้เนาะ ลากมันลงมา กรอบนี้เปลี่ยนกรอบนี้แล้วก็ตรงนี้ เปลี่ยนมากรอบนี้ ดังนั้นแนวรับตอนนี้ที่สำคัญมากๆที่สุดก็คือโซน 27,200 นะครับไม่ควรหลุดนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้นะ 26,700 นะครับ ถ้ามันเกิดหลุดจริงๆอันนี้เราเห็นแล้วนะแก้วคว่ำนะหรือจะเป็นมองเป็น two top ก็ได้นะครับ แก้วคว่ำ two top rounding top ได้หมดทุก pattern ยังไงยังไงดูโอกาสแล้วไม่น่าจะรอดหรือตรงนี้เราอาจจะมองอีกแบบนึงนี่เห็นไหม แกน diamond เลยนี่ diamond เห็นไหมเหลี่ยมมาเลยปึ๊ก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 อย่างนี้นะครับถ้าเมื่อไหร่ทำ diamond เราเอาเป้านี้มาเลย เข้าๆโง่โง่เบรกขึ้น วิ่งขึ้นมา 30,000 นี่ ถ้าเบรกลงนะครับ เบรกลง กรอบของเราจะไหลลงมานี่นะครับ 24,900 ซึ่งเป็นโซนแนวรับสำคัญเลยนี่เห็นไหม 24,800 แถวๆนี้นะครับ โซนนี้จะเป็นแนวรับที่ ถ้าเกิดอีแกน diamond นี่สำเร็จขึ้นมาเตรียมตัวลงนรกกันได้เลยนะครับก็ กี่เหรียญนะ จากเท่าไหร่อ่ะ 27,600 ใช่ไหม ลงมา 24,900 ก็ 2,000 กว่าเหรียญนะ ใครมีจังหวะดูตลอดตี 3ตี 4มาเมื่อไหร่ก็นั่นแหละตอนนั้นแหละนะครับบางทีอาจจะหลับไปแล้ว Ethereum นะครับตรงนี้เราจะเห็นได้ว่ามันก็ยังเป็น bear flag อยู่เห็นไหม หลังจากที่กลับลงมาปั๊มกลับขึ้นมากลับลงมาตรงนี้ไม่รู้จะปั๊มกลับขึ้นมาไหวหรือเปล่าแต่ว่าดูทรงแล้วตอนนี้กำลังจะลุ้นเบรกออกจากกรอบขึ้นไปอยู่นะครับดังนั้นถ้าเบรกยืนออกไป นะครับ ทะลุ 1775 ตรงนี้ได้ก็คงพุ่งกลับขึ้นมาที่ high เดิมตรงนี้แต่ถ้าพุ่งกลับขึ้นมาไม่ได้นะครับก็ มีโอกาสที่จะเริ่มไหลลงแล้วตาม BTC ไปนะครับ มาต่อที่แบนนะครับ BNB BNB <coughs> ยังเป็นเทรนขาลงนะครับทำ higher low ลงมาเรื่อยๆแต่ตรงนี้เราจะสังเกตได้ว่ามันยก low ขึ้นมา ทำ lower high ขึ้นมานะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าพี่ตีเรานี่ ไม่ยอมให้กดลงง่ายๆเหมือนกันนะ ระบบจะล่มไปเมื่อวานยังไงก็กลับมาได้วะเร็ว เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้มีเทรนแนวต้านซึ่งตอนนี้ เส้นกดตรงนี้เพิ่งจะเบรกออกมา เห็นไหมเส้นกดจาก time frame 4 ชั่วโมงอ่ะเราลองดูว่ากดผ่านออกมาหรือยังไม่ผ่าน อ่ะเพิ่งจะผ่านมาแท่งหนึ่งนะครับแต่ว่าเปิดเป็น doji ขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ต้องลุ้นว่าแท่งนี้จะสามารถยืนเหนือแนวต้านโซน325ขึ้นไปได้ไหมถ้าเบรก325ได้มีโอกาสวิ่งมา332และแนวต้านด้านบนที่334นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หลุดโซน31เท่าไหร่317 316ตรงนี้นะครับก็เตรียมตัวลงนรกกันได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ ไม่มีแรงต้องบอกว่าเราดูดิ volume เนี่ยเห็นไหมมันเริ่มแท่งเขียวแท่งนี้หลังจากนั้นมันไม่เคยมีเขียวใหญ่ขนาดนี้ใหม่เลยมันมีแดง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 แบบเนี้ย ดังนั้นเรามองว่า volume ตรงนี้มันโดนกดลงเรื่อยๆดู RSI ก็เห็นชัดเจน ว่าไม่สามารถเอาชนะแนวต้านได้เลยนะครับยังโดนกดลงมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นเป็นแบบนี้ ผมก็บอกแล้วว่าถ้าเป็น EA ได้ไม่ต้องพูดถึง จาก 3,900 ก็ลบไปก่อน400นี่ ก็จะเหลือเท่าไหร่ 3,300 3,400 ใช่ไหม ถ้า 3,800 ก็เหลือ 3,400 ถ้า 3,900 เหลือ 3,500 นี่ตามสูตรเลยเห็นปะ ตัวนี้ก็เกือบเกือบ 3,900 นี่ตรงนี้ ตอนนี้ก็เหลือ 3,500 นะครับก็หายไป300กว่า แต่ยังใช่ว่ามันจะยังจบตอนนี้ ดูทรงแบบนี้ break falling wedge มาไม่ขึ้น sideway โง่ๆวิ่งลง retest low เดิมแถวทำ new low ถ้าเป็นแบบนี้มีโอกาสไหลลงมาข้างล่างนะครับแนวรับผมยังมองเอาไว้อยู่ที่ โซน 3,400 เนาะมาต่อที่ HNT บ้าง HNT หลังจากมีข่าวออกมาว่าจะโดน delist ออกจาก Binance แต่ ออกไปยัง <coughs> ออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ออกจาก Binance ไปนะครับ ก็ มาบินในฝั่ง OKX ซะงั้นงงไหมงงเด้ ก็พอออกไปปุ๊บนะครับ ลงจนสุดนะครับที่ 1.15 นะครับก็มีสัญญาณ rebound เด้งกลับขึ้นมาแล้วนะครับในตอนนี้นะครับก็ไม่รู้ว่ามันไปปั่นอะไรต่อในที่นั่นหรือเปล่านะครับแท่งสัญญาณ week มี reject ในการกลับตัวขึ้นนะครับตรงนี้อาจจะมีโอกาส retest กลับขึ้นมาที่ 1.15 เอ้ย 1.5 นะครับถ้าไม่ผ่าน 1.5 อาจจะลงต่อได้แต่ถ้าดูทรง week แล้วน่าจะเป็นสัญญาณกลับตัวที่ดี เรามาดูใน time frame day นะครับว่ามันมีแนวต้านอยู่ตรงไหนนะครับ แนวต้านตรงนี้ดูเหมือนจะเบรกออกมาแล้วเนี่ยก้อนนี้เบรกแล้วนะครับเบรกเสร็จมีลุ้นเด้งกลับมานะ 1.5 1.79 นะครับ จนถึงด้านบนที่โซน2ดอลลาร์นะครับถ้าเบรกไม่ได้ก็เตรียมลงต่อ นี่เรามาดูที่โซนฝั่ง Solana กันบ้าง Solana นี่เห็นชัดเจนว่ามันเป็นเทรนขาลงแล้วนะครับ หลังจากที่มันหลุด Rising Wedge ขึ้นมา ลงมาสิ ก็จะเป็นเทรน downside ลงมาแล้วนะครับ RSI MACD ทุกอย่างคือไหลตุบหมดนะครับ แนวต้านตรงนี้ยังเบรกไม่ได้นะครับ ดังนั้นอาจจะมีโอกาส rebound ขึ้นมานะครับแถวๆ 21.2 นะครับ ถ้าไม่ผ่านก็ลงไปข้างล่างต่อ แต่ถ้าผ่านได้จะเด้งมาที่แนวต้านโซน 22 กว่าๆนะครับ เอรอนนะครับ เอรอนตัวนี้ sideway มาค่อนข้าง นานแล้ว ค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ยังไม่สามารถปรับฐานขึ้นไปยืนด้านบนได้ ตรงนี้เราปิด Fibo ทิ้งไป หลุด Rising Wedge นะครับ ตรงนี้ จะเห็นได้ว่าหลุดเทรนขาขึ้น แล้วก็มีการลงมา sideway นะครับ อยู่ในกรอบโซน 40.77 นะครับ เราปรับฐานตรงนี้ลงมาเป็นตัวนี้ ก็จะเห็นได้ว่าแนวรับจริงๆมันอยู่ที่โซนประมาณทักแถวๆ 41.5 ถึง 42 นะครับ แล้วก็ จริงๆตรงนี้อาจจะมองเป็นสัญญาณคล้ายๆกับ diamond ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้เพิ่งเบรกออกมานะครับ ก็ อาจจะมีลุ้น rebound ขึ้นมาแล้วกันโซน 44 ถ้ายังผ่านไม่ได้มันก็ยังอยู่ในกรอบตรงนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หลุดต่ำกว่า 40 แปลว่าไหลลงมาที่ 36 แน่นอนนะครับ มาต่อกันที่ XRP นะครับ หลังจากเบรก ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ปั๊มขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่า มันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกชัดเจนว่าตรงนี้เตี้ยเห็นไหม แต่ตรงนี้ สูงนี่ สัญญาณอะไรนะครับ ตรงนี้สูงอันนี้เตี้ยนะสลับไขว้กันนะครับ ก็ อาจจะเป็นสัญญาณที่ ลุ้นไปต่อแล้วกัน รอลุ้นเบรกสามเหลี่ยมก้อนนี้แล้วกัน ถ้าเบรกขึ้นก็คือไปต่อนั่นแหละ แต่ถ้าเบรกลงก็คือมันก็ไม่มีแรงซื้อตามนั้นนะครับ มันก็อาจจะมีแรงที่จะ ทุบตลาดลงมาได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้ตลาดเนี่ย แม่งไม่มีอะไรที่แน่นอนสักอย่างนะครับ ตรงนี้ทำ pennant นะครับ ถ้า break pennant ขึ้นได้ไปต่อนะ เราเอาเป้าคร่าวๆของ pennant ก้อนนี้แล้วกัน นะครับ ถ้าทำ bull pen ก้อนนี้สำเร็จนะครับ ตรงนี้อาจจะมีโอกาสกลับไปลุ้นไปที่ 0.47 นะครับ <coughs> ต่อมาที่ ARB Arbitrum ของเรานะครับ พอเบรกตรงนี้ลงมานะครับ มันวิ่ง sideway แทน งั้นเราตั้งเป้าให้มันใหม่ ว่า มันกำลังจะทำ bull flag bull flag นะครับ ตรงนี้มีโค้ง 1 โค้ง 2 ยังเบรกต้านไม่ได้ ก้อนนี้นะครับ หรืออาจจะเบรกมาแล้วหรือเปล่าเนี่ยถ้าเรามองอย่างนี้ก็เหมือนเบรกแล้วแหละแต่ว่า ถ้าพุ่งขึ้นมาต่อมา target ถัดไปจะอยู่ที่ 1.35 แล้วเบรก 1.35 ได้จะมีลุ้นขึ้นมา retest แนวต้านด้านบนที่ 1.53 เบรกจุด 153 ได้เตรียมพุ่งขึ้นสวรรค์นะครับถ้า sideway นานขนาดนี้เราลองมองเป้าคร่าวๆ โซนนี้แล้วกันนะ อาจมีลุ้นนะครับขึ้นต่อที่ 2.6 ได้นะครับถ้าเบรกบริเวณโซน 1.53 นะครับก็กาวกันไป ต่อมาที่แบนนะครับแต่ข่าวโดนแฮ็กนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นอาจจะไม่ได้ไปต่อนะก็ระมัดระวังถ้าหลุด ทำ new low ต่ำกว่าโซน 1.2 ลงไปอันนี้คิดว่าคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <coughs> แบนวันก่อนเราดูกันไปแล้วนะว่ามันมีแนวต้านโซนนี้นะครับพอมันเบรกมาได้มันก็พยายาม sideway แล้วก็ค่อยๆปรับฐานขึ้นไปแต่ว่าตอนนี้มันไปชนแนวต้านเทรนขาขึ้น แล้วก็ยังไปต่อไม่ได้นะครับ มี bull pen อีกหนึ่งอันก็คือตรงนี้เนาะ bull pen นะครับ bull eye white dragon นะตรงนี้นะครับถ้าเบรกนะครับยืนเหนือ 1.85 ได้น่าจะมีโอกาสพุ่งทำ bull flag พุ่งขึ้นไปข้างบน ตามนี้เลยนะครับมาต่อที่ Litecoin นะครับ สำหรับเจ้า Litecoin เนี่ย หลังจากที่มันมีการหลุดเทรนขาขึ้นนะครับ มันก็มีการลงมา retest แล้วก็กลับขึ้นมาใหม่แต่ว่าติดแนวต้านเส้นนี้เนาะเส้นสามเหลี่ยมที่มันเบรกขึ้นมานะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็กำลังเหมือนกำลังทำ bull flag หรือ bull pen อยู่เช่นกันนะครับ เราก็ดูกรอบสามเหลี่ยมก้อนนี้ว่าเบรกหรือยัง ยังไม่เบรกดีสักเท่าไหร่นะครับก็ <coughs> ตีเป็น1ชั่วโมงแล้วกันมันจะได้เห็นชัดๆ <coughs> ก็ใกล้เบรกแล้วนะ ตอนนี้นะครับ ลุ้น target แรกก่อนต้องยืนเหนือ 94 ให้ได้นะครับหลังจากยืนเหนือ 94 ได้ก็เตรียมตัวกลับตัวพุ่งขึ้นข้างบนแล้วกันนะครับ high เดิมอยู่ที่ 96 94 96 นะครับตามเป้า target ค่อยๆขึ้นไป นะครับ มาสุดท้ายแล้วเจ้า Dash นะครับ Dash หลังจากลงมานะครับพยายาม sideway แล้วก็ดันราคาแล้วก็ลงมา retest เรียบร้อยแล้ว Dash นะครับก็ ถ้าเบรกนะครับสามเหลี่ยมโซนบริเวณนี้ได้อาจจะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นด้านบนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็แนวต้านน่าจะอยู่ที่โซนบริเวณ <coughs> เส้นนี้นะครับ 60.6 นะครับถ้าเบรกได้ไปต่อนะครับเบรกไม่ได้แล้วหลุด58เมื่อไหร่ก็เตรียมลงนรกแล้วกัน <coughs> โอเค วันนี้ก็หากใครชื่นชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามหรือคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าต้องการให้ช่วยวิเคราะห์เหรียญไหนยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ถ้าให้มองทรงจริงๆเนี่ยถ้าเริ่มหลุดลงมาต่ำกว่า 27,000 ผมคิดว่าน่าจะเป็นสัญญาณการเข้าสู่ตลาดมืดอีกสัก 3-4-5 เดือนเนาะ ก็ระวังกันดีๆแล้วกันนะครับ แต่ถ้ายังเบรกหนีเอาไปยืนเหนือ 28,000 ขึ้นไปได้เนี่ย ก็ยังมีลุ้นขึ้นไปทดสอบแนวต้านอีกครั้งนะครับวันนี้ก็ฝันดีและราตรีสวัสดิ์นะครับขอบคุณครับ